ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจ
ขอบคุณค่ะ นายภูมิ
คุณวัน
นายเป็นยังไงบ้างอะ นายกินอะไรหน่อยนะฉันซื้ออาหารมาให้เนี่ย นะจะได้มีแรง
ขอบคุณนะครับ แต่ เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ผมคงทานอะไรไม่ลงครับ
นายไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่ฤทธิ์บอกว่านายมีเปอร์เซ็นต์รอด เพราะจากผลตรวจร่างกายแล้วเนี่ยมันระบุว่านายถูกทำร้ายจนสลบไปจริงๆ
เรื่องนั้นผมไม่เป็นห่วงหรอกครับ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ แต่ที่ผมเป็นห่วงเนี่ย ผมเป็นห่วงว่าเขาจะจับผู้ร้ายตัวจริงไม่ได้มากกว่า
แล้วนายเคยคิดบ้างไหมว่าคนร้ายตัวจริงอาจจะเป็นคุณธียศก็ได้แล้วเขาอาจจะใช้ให้นายเป็นแพะรับบาปแทนเขาก็ได้นะ
แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณ ว่าพี่ชายของคุณเนี่ยเป็นฆาตกรฆ่าคน คุณจะเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อ
มันก็เหมือนกัน ผมไม่เชื่อว่าพี่ทีเนี่ยจะฆ่าใครได้ แต่ที่ผมเชื่อเนี่ย ผมเชื่อว่าบนเกาะเนี่ย ยังมีคนที่น่าสงสัยมากกว่าพี่ที
กุญแจ
คุณหนูอยู่
คุณหนึ่ง คุณหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
ช่วยคุณหนูด้วย ช่วยคุณหนูด้วย
มันคือที่ไหนนะ
ทีนั่งทำอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เคยเห็นบ้านหรือว่าที่พักไหนที่มีโลโก้แบบนี้ไหม
อืม ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
กุญแจ กุญแจอะไร
ไม่เป็นไรขอบใจมาก เออฉันจะออกไปข้างนอกหน่อยนะถ้ามีอะไรก็โทรเข้ามือถือแล้วกัน
ค่ะคุณที
โทษนะครับ เคยเห็นบ้านที่มี ป้ายเป็นรูปนี้ไหมฮะ
ไม่เคยเห็นนะครับ พี่เปียก เคยเห็นปลาพวกนี้ป่ะครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยเห็นเลยครับเนี่ย
ไม่เคยเห็นนะครับ
ป้าครับโทษทีครับ
ครับ
ป้าเคยเห็นบ้านที่มีป้ายแบบนี้ติดอยู่บ้างไหมฮะ
เออ ไม่ไม่เคยเห็นเลยพ่อหนุ่ม
ไม่เห็นเลยเหรอครับ
ค่ะไม่เคยเห็นค่ะ
โทษนะครับ เคยเห็นบ้านที่มีป้ายเป็นรูปแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นนะน้อง
เหรอครับลองนึกดูอีกทีได้ไหมครับเผื่อจะคุ้นๆ
ไม่คุ้นอ่ะ
อ่ะ ขอบคุณครับ อยู่ไหนกันนะ พี่ครับเดี๋ยวก่อนครับ รบกวนนิดนึงพี่ เคยเห็นบ้านที่มีตราแบบนี้ติดอยู่บ้างไหมครับ
คุณ
คุ้นเหรอครับ งั้นพี่ใจเย็นนะพี่ลองนึกดูว่ามันอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อผมนึกออกแล้ว
ที่ไหนครับที่ไหนพี่
เป็นโลโก้บ้านหลังหนึ่งอยู่แถวท้ายเกาะ ผมจำได้
ท้ายเกาะ พี่ครับถ้างั้นรบกวนพาผมไปหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ เป็นทางผ่านผมอยู่แล้ว งั้นขึ้นรถเลยครับ
ขอบคุณครับ
ท่าทางในภูมิเขามั่นใจมากเลยนะคะว่าคุณทียศไม่ได้เป็นคนฆ่านะเฟื่อง แถมเขายังบอกอีกว่าบนเกาะเนี้ยมีคนน่าสงสัยมากกว่าคุณทีอีก
ใครอ่ะ
เขาไม่ได้บอก
คนที่ฆ่าน้าเฟื่องจะเป็นใครก็ตาม อีกไม่นาน เราก็ต้องรู้ให้ได้ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือความปลอดภัยของคุณหนึ่ง พี่เชื่อว่าคนที่ฆ่าน้าเฟื่อง ตอนนี้กำลังหาตัวคุณหนึ่งอยู่
ก็ดีเหมือนกัน ใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อให้กับตำรวจ ใครที่มันจะมาฆ่าฉัน คนนั้นนั่นแหละคือฆาตกรฆ่าน้าเฟื่อง
ไม่ได้นะครับคุณหนึ่ง ผมไม่ยอมให้คุณเอาตัวคุณไปเสี่ยงอย่างนั้นหรอกครับ
แต่ฉันเบื่อ เบื่อที่จะต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้ อยากให้เรื่องมันจบๆสักที ถ้าฆาตกรมา ทางตำรวจก็จะได้จับตัวได้ หรือถ้าพลาด ฉันก็แค่ตาย มันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
ไม่ครับคุณหนึ่ง ผมไม่ยอมให้คุณหนึ่งทำอะไรอย่างนั้นแน่ๆผมไม่ยอมยังไงผมก็ไม่ยอมครับคุณหนึ่งคุณหนึ่งเชื่อผมนะครับ
ใจเย็นค่ะพี่ฤทธิ์ คุณหนึ่งคะ ว่าว่าตำรวจเขาต้องมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะคะ
ไม่มีหรอกค่ะ ฉันสังหรณ์ใจมานานแล้ว ว่ามันจะต้องมีวันนี้ เขาจะต้องมาฆ่าฉันแน่ๆ
ผมต้องกลับก่อนนะคุณหนึ่ง ระวังตัวด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เธออยู่เป็นเพื่อนคุณหนึ่งคนเดียวได้หรือเปล่าจะให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องหรอก เธอกลับไปอยู่ที่รีสอร์ทกันดีแล้ว จะได้ไม่มีใครสงสัยว่าพวกเราหายไปไหนกันหมดไง แล้วถ้ามีอะไรขึ้นมานะ เดี๋ยวฉันโทรหาพี่เล็กเอง
นี่ยายวัน อยู่ที่เนี่ยระวังตัวดีๆล็อกประตูบ้านด้วยนะ
รู้แล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดูแลคุณหนึ่งให้ดีด้วย
รู้แล้วพี่ฤทธิ์วันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ไปเถอะไป
งั้นไปแล้วนะ
ดูแลตัวเองด้วย